นาสิตอบ
ไป
เอาละเอาละ
สวัสดีครับสวัสดีช่อง
ลูกไปก่อนนะแม่
ไปไปแสงเกษมเอานั่งขึ้นเรือกลับพระนครเลยเร็วไป
YouTube ต้อยหมอลำใจเกินร้อย นะครับผมจะมาดูบรรยากาศใต้เวทีนะครับ หลังทุกคนหมดฉากนะครับผม
เอาไป ไอไปมีแห้งไหนว่าได้เห็นไปตายมันจะไม่ได้ไม่ยาก
อ่า ใต้เวที
เอา
ใต้เวทีก็สิเป็นประมาณนี้ครับ เบิดฉากแล้ว
เฮ้ย
น้องๆก็สินอนครับ ประมาณนี้
เป็นแม่นม
เก็บของ หรือทุกคนจะ
อันไหนฉันไป
สิตากชุดไว้นะครับ เพื่อมันเหม็นเนาะ
ไป
มื้อนี้เขาก็เลยตากชุดไว้
เมื่อ
บางคนเขาก็
ฉันเป็นฝาแฝดกับสอยสุดาไปใช้ต้องไปน้ำกันเด้ท่าน
ประมาณนี้นะครับใต้เวที
ตอนนั้นก็กินมายิ่งปากอีนี่นะแปดมองได้
นะครับผม หมดฉากแล้วน้องๆก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ
ไป
น้องๆก็สิพักผ่อนนะครับผม
ป้าสร้างของมันแล้วมันตัวกันสิไปเสียเวลาเวลา
น้องๆก็สิพักผ่อน
พ่อจ๋าแม่จ๋า
แจ็ค
นะคร
มึงมาจากไหนตัวลูก
ับ
เขาบังคับให้หนูไปน้ำแม่พ่อ
บางคนก็สิออกไปกินข้าวหลังจากเบิดฉากครับผม
เพราะว่าขันหนูบ่ไปเขาสิฟันคอพ่อกับแม่ทิมเขาว่า
ก็สิเบิดฉาก เขาก็สิไปกินข้าว บางคนก็
จะเอาหนูไปเป็น
สิประมาณนี้นะครับ
พ่อ
นี่นะครับ
ไปกับไปซะแจ็คเด้อ
ไปสนะพ่อเนาะ
บางคนก็นอนอย่างนี้นะครับ
ที่ใส่สุดานะผู้เรียกติดโตมาแต่กำเนิด
จะประมาณนี้นะครับ
ไปแต่เกิดผู้เรียกติดโตเขาบ้านบ่พ่อ
แจ็คกับมี่คือกันลูก
นี่อยู่บ่พ่อ
มือนั้นพ่อกับแม่ไปตลาด พ่อไปจ่ายตลาดเรียบร้อยพ่อกับแม่กลับมามาพ่อตัวเจ้าอยู่กองขยะพอดีลูก
อุ้ยมีแหวนเพชรว่างอยู่ข้างหนูที่พ่อ
มีของสิ่งนี้
เอาไปอย่างอ่ะ
นี่นะ ใต้เวทีหลังจากหมดฉากนะครับ
ติดตัวแจ็คมาตั้งแต่กำเนิด
หลังจากเบิดฉากสิเป็นประมาณนี้ครับ
แล้วแจ็คต้องรักษาไว้ให้ดี
หลังเวทีจะไตจะเงียบ
แล้วของสิ่งนี้
จะเหลือเท่าที่คนที่ออกฉากเท่านั้น
สิทำแจ็ค ปกป้องพ่อกับแม่ที่แท้จริงของเจ้า
นะครับผม
พ่อพ่อ
จะประมาณนี้นะครับ
รักษาให้ดีนะ
ใช่แต่เราไม่อยากไปกินยารอเม่นอยู่แต่พ่อ
นี่เราเครื่องน้ำทางมึงบัด
พ่อ พ่อ
มา
แม่
ดูแลน้องเด้อลูกเด้อ
นะครับจะประมาณนี้ใต้เวทีนะครับ
ป้าป้าไป
บรรยากาศ
เ
เอ่อ น้องๆเบิดฉาก
ดี๋ยวพ่อกับแม่
ก็สินอนพักผ่อน
ต้องทำใจ
เพื่อ รอสถานที่ต่อไปคือมื้ออื่นรอ ว่ามื้ออื่นเล่นอยู่
เดี๋ยวเลย ดูแลพ่อกับแม่นะลูก
ไส จั่งซี้นะครับผม จะเป็นประมาณนี้ นะครับ เป็นคือบ้านหลังหนึ่งครับพี่น้อง จะเป็นเหมือนบ้านหลังหนึ่งเลยอยู่ใต้เวทีนะครับ จะมีของใช้ส่วนตัวทุกอย่างเหมือนเราอยู่บ้านเลยนะครับ นี่ครับ
หน่อยเป็นไร ให้เห็นใจคนค
อันนี้คือบรรยากาศใต้เวทีนะครับ ฝากติดตามต้อยหมอลำใจเกินร้อยด้วยนะครับผม